เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับพี่แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok idle adventure plus นะครับผม วันนี้มาพูดถึงตั๋วแดงทำอะไรคุ้ม คำถามยอดฮิตเลเวลไว job ไวทำยังไง ทองควรซื้ออะไรคุ้มสุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอบแล้วก็พาผ่านด่าน 11 นะครับวันนี้คนขอมาใต้คอมเมนต์นะครับ อย่างที่บอกใครติดด่านอะไรบอกพิมพ์ด่านมาได้นะ ถ้าเกิดหมียังไม่เลยไปไกลเดี๋ยวหมีจะไปแวะเล่นให้ดูนะครับ ร้านค้าซื้ออะไรคุ้ม โอ้โห บอกกันได้เลย คือทองอ่ะดองไว้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องซื้อพวกสมุดม่วงสมุดทองอ่ะ เอาไว้เปิด skill ครับ มันต้องใช้เยอะ ถ้าจะซื้อจริงๆมีแนะนำนะที่ต้องซื้อจริงๆคือโบ นี่ Soul Ribbon นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Angel Tear ถ้าเกิดมีงบประมาณก็ซื้อเนี่ย buddy 4ชั่วโมงก็คุ้ม แต่ว่า skill ไม่ต้องไปซื้อนะหมีลองแม่หมีว่าไม่คุ้มเลย ตั๋วแดงใช่ไหม ตั๋วแดงอะไรคุ้มใช่ไหมคือเกมเนี้ยมันชอบติดเลเวลด่าน ถ้าเราผ่านไปไกลๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆหงุดหงิดก็ซื้อดาวไปเลยก็ได้ครับเนี่ยดาวตัวนี้มันจะบวก XP ตัวหลักเรา มันจะปลดเลเวล แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆว่า ถามว่าอะไรคุ้มใช้สายตาหมีจริงๆใช่ไหมหมีว่าขวด XP ก็คุ้มอะหรือไม่ก็เนี่ยไอเนี่ยไอ Angel Tear Angel Tear นี่หลังๆมันใช้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อจริงก็เอา Angel Tear ก็ได้ครับ มันหายากสุดแล้วแหละหลักๆก็มีแค่นี้แล้วก็โบหายากเกมนี้นะครับอ้าวก็หลักๆเลเวลเราขึ้นไวยังไงก็คือต้องผ่านด่านไปไกลๆครับแล้วเพื่อนๆกดดูตรงนี้เห็นปะนี่ ถ้าเราผ่านด่านไกลเห็นไหมครับมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรง XP คูณให้เราเยอะครับ เพราะฉะนั้นให้เราผ่านด่านไกล ส่วน job มันบังคับอยู่แล้วว่าเราต้องผ่านด่านอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนคลาสใช่ป่ะเป็นคลาส2ต้องผ่าน Dark Lord ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนคลาส3ก็คือ high class จะต้องผ่าน Surtr ในด่านที่3ส่วน Dark Lord ก็คือ บอส map ที่หมีลงไปอ่ะถ้าผ่านตรงนั้นถึงจะเปลี่ยนคลาสได้ครับ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ เกมนี้ไม่สามารถที่จะเก็บ job ได้นะ มันต้องผ่านด่านยาวๆ ส่วนเลเวลอยากได้เยอะผ่านด่านไกลๆ อ่ะ แค่นี้ครับ จบเรียบร้อย โอเค มาเดี๋ยวขออนุญาตพาผ่านด่าน 11 4 5 แล้วก็ยาวไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ status พิศาจหมี skill นะครับ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าไอ้11 45 เป็นเมทัลเลอร์หมีใส่หมีเซตอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตบอกก่อนคลาส2เปลี่ยนอะไรรีบจะเปลี่ยนอะไรคุ้มสุดมีแนะนำ Paladin เลยนี่ หรือ Crusader นะครับคลาสนี้เรียก Crusader แต่คลาสต่อไป Paladin นะครับ ก็มันเป็นตัวที่แทงคือเกมนี้หลักๆอ่ะแทงต้องยืนได้ damage ต้องถึงแค่นั้นครับจบแล้ว Status ตามนี้นะมี skill ตามนี้นะครับ แต่ skill ไม่ตายตัวมันก็มีสับเปลี่ยนมาแล้วแต่ตัว อุ้ย เลเวลขึ้นพุ่งขนาดนี้เลยเอาไป นี่ อันนี้มีบอก step นะ อัพตัวไหนก่อน Paladin เสร็จแล้วมา Priest เปลี่ยนเป็น Priest จะเก่งขึ้นเยอะแล้วก็ค่อยนักธนู Ranger Ranger เอาไว้คลาส2มันจะคลาส3เก่งครับคลาส1ตอนนี้กากนะ พูดตรงๆเลย แล้วก็ Crusader มันจะโกงก็คือท่าเนี่ยครับ Smite ได้ตอนที่ 60 ถ้าเป็นไปได้ปลดเลยเนี่ยจะดีมาก มันคิดจาก ค่า defense ของเรา ถ้า defense เราเยอะเนี่ยตบทีเป็นล้านติดคีอันนี้มันจะช่วย Wizard โกงมากผ่านด่านยาวมาก มีก็เลยแนะนำว่า Smite เนี่ยควรจะไป ก็ประมาณนี้นะครับ แพ็คไหนคุ้มก็แพ็คที่มันมีขวดม่วงเยอะๆอ่ะเก็บเร็วเปิดแล้วได้เลเวลอ่ะ เปิดให้ Paladin อ่ะเปลี่ยน Paladin 50ไม่ได้ก่อนแล้วก็ 60 เอา Smite แค่นี้ก็เล่นผ่านยาวด่านยาวๆครับลุยเลย เมทัลเลอร์มีเซตตามที่บอกเลยนะอาจจะมีเปลี่ยนบางทีหมีก็ตายนะ มันอยู่ที่จังหวะ ถ้ามันไม่ได้ตีติดคีเราก็ไม่ตาย แต่อันนี้น่าจะตายแหละหรือเคลียร์เดียวPaladin ยื้อครับ เมทัลเลอร์11 4 5ตบแรงจริงเมทัลเลอร์เวอร์ชันอื่นไม่ได้ตบแรงขนาดนี้นะครับ แล้วก็เลือดมันเยอะมากปกตินี่หมียิง Soul Strike แรงจะตายอันนี้ยิงแทบไม่ตายดูดิ เนี่ยยืนได้แต่ damage ไม่พอ โอ้โห damage ไม่พอหรอกวะเนี่ย damage ไม่พอครับ ถ้างั้น damage เราขาดเราก็ต้องเปลี่ยน damage ครับ แต่จริง Soul Strike นี่มันไวมากนะ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนี่ก็ได้ อันนี้มันไวดีครับ skill มันไวดี ลองต้องลองครับ เหมือนขาด damage อะ damage ไม่พอแต่ว่ายืนได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ขนาด Crusader หมีว่าหมีถึกแล้วนะ เจอไอเมทัลเลอร์ตัวนี้เข้าไปโวโคหน้าสั่นสะเทือนเลยนะครับ นี่ไฟเผาครับ แล้วเราจะยิงเวทแรงขึ้น เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ Soul Strike นะปั๊มบิดเปี้ยง 49,000เนี่ยแหละ Soul Strike ของข้า เอาไปเมทัลเลอร์ เปี้ยง หายครับ ดอกละแสน คือในช่วงคลาส2 skill แรงสุดก็คือ Soul Strike กับ Napalm Beat นี่แหละ นะหายเลยเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อน skill ที่หมีใช้เป็นอะไร เป็นไฟเพลล่า เวลาใช้มันจะทำให้ติดสนาเผา แล้วก็ combo กับไซแชคเกอร์เห็นไหมมันจะลด M Defense ของเป้าหมายคือทำให้เวทโดนแรงขึ้นแล้วทำให้ติดคีด้วยประมาณนี้นะครับ อ่ะไปลุยโลดเลย มังกรนี่แหละตัวตึงเลย มันชอบยิงข้างหลังนะครับแล้วแม่งยิงโคตรแรง ต้องขัดได้ เอ้ยหมีไม่เอา skill ขัดมาไม่รู้ไหวป่ะนะ เดี๋ยวลองก่อนแล้วกัน โอ้แต่จริงอย่างนี้หมียิงอย่างนี้แรงมากเลยนะเนี่ย แม่งแบบ damage ฟูๆเลยอะฟรับ ติดเกาะครับ โอ้ยโอ้โหเกือบตายตะปั้นบีบไปเยี่ยง โอ้โหมังกรไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับ ไอตัวนี้ตีแรงมากควิดแรงโคตร มันควิดเป้าเดียวแรง ถ้าเกิด Crusader เราไม่ตาย อย่างที่หมีบอกแหละเกมนี้หลักๆ Paladin นี่คือ number one เลยต้องยืนได้ แล้ว Paladin เกมนี้ damage แรงด้วยครับ ถ้าเกิดมันจะแรงก็ต่อเมื่อมี smite ถ้ายังไม่มี smite ก็กากเอาชิบหายแล้วอ๋อยิงทันไหมวะเนี่ย เออ ยิงทันครับ Soul Strike อัดหน้าหาย หมีนี่ไม่มีอะไรเลยหมีนี่เซตได้ปกติเลย แต่ว่ามันจะมีท่าตบอาจจะต้องขัดแต่มันไม่ได้แรงขนาดตายนะครับ Soul Strike 63,000แต่ไม่ติดคีติดคีนี่80,000เลยนะ ไฟเพลล่าครับ แล้วก็ลด M Defense ของมันซะ ไซเชคเคิล นี่ อันนี้ลด M Defense แล้ว เขาแรกจะเจอมหาเวทมนต์นาปาล์มไปก่อนเลย แล้วก็ Soul Strike ไม่ทัน ครบแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่วัว โวโคเนี่ยมันเป็นโวโคแบบ คือด่านเกมเนี้ยอย่าง 11 4 5 เห็นป่ะโวโคมันโคตรเก่งเลยแต่ดูโวโคทั่วๆไปเห็นไหมโคตรกากเลยเห็นไหม คือหมีว่าบาง stage 4 5 ไอ้ลงท้ายเลข 5 ส่วนใหญ่จะเป็นบอสนะเท่าที่มีเห็นไหมมันอ่อนมากเลยอ่ะไม่เหมือนไอ้11 4 5 นี่ตึงสุดๆเลย ตบ Paladin นี่หัวโยกเลยนะคำถาม Paladin บวกวาโฟจากไหนก็ถ้าเราเล่นเป็นตัวรองย้ำต้องเป็นเล่นเป็นตัวรองเวลาเปลี่ยนเป็น Crusader <coughs> ขออภัยครับเวลาเปลี่ยนเป็น Crusader จะใส่หมวกบาโฟแค่นั้นเอง หมียังไอไม่หายเลย นู่นแต่ว่าทำงานหนักด้วยแหละ โหสบายเลยเซตอย่างนี้ยิงตายหมดครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ต่อไปเป็นในส่วน10 60 ก็คือพี่หมีนะครับพี่หมีจะเด้งเลือดรัวๆนะครับ วิธีการชนะพี่หมีก็คือเอา skill พิษครับของ Archer แต่ถ้าเกิดโจรก็มีนะโจรก็มีนะครับ ตัดเด้งเลือดนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตั้ง skill เพื่อนๆตั้งตามได้เลยนะครับ นี่หมีก็จะเอาPoison Arrow ยิงเข้าไปเห็นไหมครับเลือดจากที่มันเด้ง 50,000 ก็จะเหลือแค่ประมาณ 20,000 นะครับทำให้เราฆ่ามันได้นะครับ เอาไป Soul Strike ชิงโอ้โหเข้าไป100,000หมีกระเด็นครับเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว หมีมันถึกมากเลยด่านเนี้ยหมีอื่นไม่ค่อยเก่งนะครับหมีนี่เก่งโคตร เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ที่เซตยิงน้องหมีนะครับอันนี้ status นะ นี่ skill นะครับ คือหมีมันถึกเลยต้องเน้น damage หนักๆนะครับประมาณนี้ อันนี้ Archer นะครับ skill 4ก็คือ Poison Arrow ตัด heal นะครับ อันนี้พลาดนะครับ ต่อไปเราไปสู่มังกรด่านสุดท้ายกันดีกว่าโอ้โหมี30กว่ารอบได้นะ อันนี้ก็ดู step เล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีวาง skill ให้ดูนะครับก็ไม่มีอะไรมากพยายามตัด skill ใหญ่ของมันให้ได้ทั้ง Lord of Vermilion แล้วก็ Meteor ถ้าตัด2 skill นี้ได้ก็ชนะครับแต่ damage ก็ต้องถึงด้วยนะถ้า damage ไม่ถึงก็แพ้ ถ้าเป็นสายเติมน้อยก็อาจจะต้องแบบเอา skill แรงๆขึ้นมาก่อนอะถ้าไปวางถ้า skill แรงไปวาง 3-4 มันจะวนไม่ทันนะครับ เรียบร้อยครับเจ้ามังกรไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับผม อันนี้ส่วน status นะครับอันนี้ skill นะครับมีวางตามนี้เลยน้ำแข็งอยู่3นะครับ อันนี้ Paladin นะครับผมอันนี้ Archer อันนี้อาโคนะครับ คือตอนแรกอะมีเอาน้ำแข็งไปวางเลข1แต่ว่า damage มันวน Soul Strike ไม่ทันบอสไม่ตายสักทีหมีก็เลยวางอย่างนี้ดีกว่านะครับประมาณนี้ เลข1ก็เอาแค่ Paladin มาเปิด skill สีฟ้าเนี่ยครับMagnum Blade เวลาโดน damage มันจะไม่ตายมันจะเด้งเลือดสู้ แต่เพื่อนๆสามารถเอา Ice Wall ได้นะตอน Wizard ตอนเลเวล50จะมี Ice Wall มันจะขัดพอดีเลยครับอันนี้หมีไม่มีนะก็ สายรีบสายรีบนะครับ ขอให้คนผ่านทุกคนนะครับอยากให้ทำไกด์อะไรเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ